พิษณุโลกบ่อขยะปิดอ๋อแล้วไม่มี backup plan พิษณุโลกมีปัญหาขยะเยอะอยู่อ๋อบ่อขยะปิด
มาเต็มเลยเนี่ย ไม่เก็บขยะ มันวิกฤตขนาดนั้นเหรอ
ขยะหาที่ทิ้งไม่ได้เขาปิดบ่อขยะ
อืม เออ
ในเมืองนะคะเมืองพิษณุโลก
อืม
ปิดบ่อขยะเทศบาลหยุดเก็บขยะชั่วคราว
อะไรอีกเฮ้ยผมมีอะไรปวดอีกแล้ว อะไรเนี่ย ยังก็ขอตรวจสอบก่อน วันนี้เขาทำหน้าที่กันนะ จะช่วยคุณช่อก็เห็นว่าคุณช่อคงเหนื่อยอ่ะ เมื่อวานนี้ เห็นแทบจะทุกรายการเลย
วันนี้ก็เหมือนมีคิวอีกหลายรายการเลยค่ะใบเห็นน่ะ
มันเหรอ เอ้า
ค่ะ
ถือว่าเป็นควันหลงก็แล้วกัน อ๋อ
นี่ไงพิษณุโลกเรื่องขยะ
เนี่ยจัดข่าวตามคำขอ สถานการณ์เรื่องขยะในจังหวัดพิษณุโลกเขาไม่ได้ประชด ขณะที่หลายองค์กรปกครองท้องถิ่นหลายแห่งไม่สามารถแก้ปัญหาเอาขยะในชุมชนไปทิ้งที่บ่อขยะเนื่องจากบ่อขยะเอกชนปิดปรับปรุงชั่วคราว ส่งผลให้ชาวพิษณุโลกตายและผลกระทบไปตามๆกัน
แล้วบางแห่งมีคนแอบลักลอบเอาขยะไปทิ้งตามแม่น้ำหรือไม่ก็ไปไว้ริมถนนค่ะ
ซึ่ง
ผู้บริหารระดับจังหวัดกำลังหาทางออกกันอยู่
รายงานที่นักข่าวส่งเข้ามาบอกเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ย
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเทศบาลนะ
ออกเก็บขยะในพื้นที่เขตรับผิดชอบ
โดย
จุดทิ้งขยะเนี่ยอยู่ที่บริเวณด้านหน้าตลาดรวมใจอำเภอเมืองพิษณุโลกแต่มันจะมีปัญหาก็คือว่าประชาชนนอกเขตเอาขยะมาทิ้งจำนวนมากจนล้นขยะจนล้นถังที่เขาจัดเอาไว้ให้อะค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลนครพิษณุโลกเลยต้องจัดเจ้าหน้าที่มาเฝ้าจุดทิ้งขยะ
อุ้ย เรื่องจริงอ่ะ อุ้ย
24 ชั่วโมง
แล้ว
คือที่จุดอื่นก็คงไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนอะ
คือหมายถึงว่านอกเขตเทศบาล
ก็ขนกันมาทิ้ง
เฮ้ย เทศบาลมีที่ทิ้งไว้เราขนก็มาทิ้งในเทศบาลนี่เห็นเทศบาลพิษณุโลกเป็นอะไรแล้วยังไงต่อ
มีคุณลำจวนที่เป็นพนักงานท้ายรถขยะเทศบาลพิษณุโลกอะค่ะบอกว่า ต้องมาเฝ้าเลยตัวคุณลำจวนได้รับมอบหมายต้องมาเฝ้าจุดทิ้งขยะบริเวณด้านหน้าตลาดรวมใจเพราะประชาชนที่อยู่นอกเขต ทิ้งเนี่ยเอาขยะมาฝากทิ้งเป็นจำนวนมากก็เลยอธิบายไปว่าตรงนี้มันของเขตเทศบาล ให้ไปทิ้งในเขตพื้นที่ของตัวเอง
อบตไหนก็อบตนั้นอย่างนั้นเหรอ
ทีนี้ผู้ที่จะเอาขยะมาทิ้งก็ไม่พอใจไงคะแล้วบางทีปะทะคารมกันถ้อยคำมันก็รุนแรง
เออ
คุณลำจวนบอกอยากจะให้เห็นใจคนปฏิบัติหน้าที่บ้างดิฉันก็ทำตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายมาคือเข้าใจว่าตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนเรื่องขยะล้นเมืองพิษณุโลก
เออ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นอกจากคุณลำจวนคือต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าจุดทิ้งกัน 24 ชั่วโมง แล้วพอช่วงเช้าตรู่เนี่ยรถเก็บขยะของเทศบาลนครพิษณุโลกเนี่ยจะขนขยะไปทิ้งในพื้นที่รับผิดชอบอีกครั้ง
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชาวตลาดร่วมใจอยากวิงวอนประชาชนนอกเขตเทศบาล
ให้เห็นใจกันบ้างเฉพาะแค่ขยะจากตลาดกับคนในเขตเทศบาลเอามาทิ้งเนี่ยมันก็เยอะมากแล้ว
ตาย
ทำไมอ่ะโอ้โห
มันมีเรื่องอย่างนี้จริงๆไหน
ด่ากันอย่างนี้เลยคน
อ่านไม่ทัน
ดีๆ
ให้ไหนโอ้โห
คน
นี่ให้เรื่องเล่าเช้านี้ไม่มีเวลานำเสนอมีพี่ตกข่าวเลยนะ
บอกคนดีๆเขาไม่ทิ้งกันอย่างนี้โอ้โหแล้วด่าด้วยถ้อยคำรุนแรงเลยค่ะ
ไหนอ่านไม่ทันอ่ะ
ดูคำด่า
ฮะ ตะกี้แวบๆน่ะ
นี่ไง คนดีๆเขาไม่ทิ้งแบบนี้มีแต่คนจุดๆๆนั่นแหละที่เอามาทิ้ง โอ้โห
โทษนะ เขตหนึ่งพิษณุโลกก็อยู่ในเขตนี้
เขตเทศบาล
เขตหนึ่งพิษณุโลกที่จะเลือกตั้งกัน15 กันยาเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ไม่บอกก่อน ไม่งั้นเอาสผู้สมัครมาดีเบตกันแล้ว
เอาเรื่องขยะเนี่ย
เอาเรื่องขยะนี่จะทำยังไงต่อนะ
รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกคุณณัฐรัตน์ค่ะบอกคือในส่วนของเทศบาลเนี่ยเก็บขยะยังไม่หยุดนะคะยังไม่ได้รับผลกระทบเยอะแต่ละวันเนี่ยทางเทศบาลนครพิษณุโลกเก็บขยะในพื้นที่วันละประมาณ90ตันต่อวันแต่หลังจากที่มันมีปัญหาการปิดบ่อขยะเนี่ยทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาอยู่รอบๆนอกเนี่ยมันมีปัญหาว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหน
บ่อขยะเอกชนมันปิด
ใช่แล้วบางทีก็เลยมีคนเอามาทิ้งอยู่ในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก ตอนนี้ก็แก้ปัญหาจัดรถเฉพาะกิจเก็บขยะเพิ่มเติมเป็นวันละ100 ตัน ตามจุดที่ทิ้งอย่างเช่นที่ตลาดร่วมใจเนี่ยค่ะคือให้พ่อค้าแม่ค้าเอาขยะมาทิ้งได้ แล้วถามว่าแล้วคนอื่นที่เขามาทิ้งก็ทิ้งได้เหมือนกัน บอกอย่างนี้ค่ะเพียงแต่ว่าคนที่เอาไปเฝ้าไว้เอาไว้ป้องปรามว่าคนนอกเขตอย่ามาทิ้งมาก
คือทิ้งเล็กน้อยพอประมาณพอไหวอย่าทิ้งเยอะ
โดยเฉพาะรถที่ไปขนขยะตามห้างตามหมู่บ้าน คือถ้าเป็นขยะตามบ้านเรือนถ้าชาวบ้านเอามาทิ้งกันเองเนี่ยท่านรองนายกเทศมนตรีบอก
อันนี้ ถุงสองถุงอาจจะว่าไม่ได้หรอก
มันไม่มีปัญหาแต่ถ้ามาเป็นแบบ
มาแบบขยะจากห้างสรรพสินค้าหรือหมู่บ้านเลย
อันนี้มันมาเยอะไงคะ ทีนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยปกติเขาจะต้องมีมาตรการในการดูแลขยะของตัวเองนะคะ
ของใครของมันเองดูแลหน่อยสิวะประมาณนั้น ล่าสุดอันนี้เรื่องใหญ่จริงๆท่านผู้ชม ผู้ว่าพิษณุโลกผู้ว่าภูสิทธิ์สมจิตบอกเลย ปัญหาขยะพิษณุโลกเนื่องจากบ่อขยะเดิมกำลังจะหมดสัญญา30 กันยายนนี้ ก่อให้เกิดปัญหาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น32 แห่งคือเทศบาลเนี่ยเป็นหนึ่งใน32น้องไบร์ท
ค่ะรวมถึงมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วย
เกิดปัญหาไม่มีสถานที่ที่ขยะแล้วเกิดปัญหาเพราะประชาชนต่างคิดว่า
เสียเงิน
เสียเงินกับค่าขยะให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นแล้ว ซึ่งไม่ใช่การแก้ปัญหา จะต้องยังไง
ต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะเริ่มจากต้นทางครัวเรือนคัดแยกขยะขยะเปียกขยะรีไซเคิลที่ขายได้ขยะ RDF คือจะลดปริมาณขยะมันก็ต้องแยกขยะก่อน ส่วนที่เอาไปทิ้งไว้ตามสถานที่สาธารณะตามจุดต่างๆทั่วพิษณุโลกตอนนี้ท่านผู้ว่าบอกเรียกประชุมอบต.ทั้งอบท.อปท.ทั้ง32แห่งมหาวิทยาลัยนเรศวรด้วย
อปทก็คือเทศบาลอบตอย่างเงี้ยเรียกว่าองค์กรท้องถิ่นน่ะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ เรียกมาหามาตรการก็คือให้ไปหาสถานที่หรืออปท.รวมกลุ่มกันหาจุดทิ้ง ซึ่งไปทิ้งเอาไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องหามาตรการแก้อีกอะค่ะ
ที่ผ่านมาเทศบาลตำบลหัวรอ
ทำเรื่องไปยังกระทรวงมหาดไทย
เพื่อ
ขอเปิดโรงงานกำจัดขยะพลังงานไฟฟ้า
แต่มันยื่นไว้นานแล้ว
ยังไม่มีทีท่าว่าจะทำได้
กรณีที่มีภาคเอกชนมารับซื้อขยะตามบ้านเรือนในราคาถุงละ50 บาทเพื่อเอาไปทิ้งหรือกำจัดขยะได้ในช่วงนี้ ผู้ว่าบอกว่ายังไง
บอกการรับซื้อขยะทำได้แต่ถ้าเอาไปกำจัด
คือประมาณว่าคงจะมีลักษณะมารับซื้อถึงบ้านเลยแต่เอาไปทิ้งในที่สาธารณะ เหมือนกับมารับจ้างเอาขยะไปทิ้งใช่ไหมไม่ใช่รับซื้อหรอก
ใช่เพราะรถขยะไม่มาเก็บที่บ้านเราเราก็ต้องจ้างใครสักคนหนึ่ง
ขณะนี้หลายอบต.เริ่มเคลื่อนไหวแล้วใช่ไหมหลายอบท.
อ้าวอบต.ท่าโพเริ่มจะให้รถขยะทยอยเข้าเก็บทุกสัปดาห์แล้วค่ะส่วนอบต.ท่าทองก็มีรถเข้าไปเก็บทุกวันอบต.บึงพระประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนคัดแยกขยะแล้วก็จะเก็บทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
ขณะนี้เราจะมาคัดแยกขยะจะทันไหม มันเป็นสิ่งที่ควรทำแหละแต่มันเยอะขนาดนี้มันจะทันไหม ท่านผู้ชมโอ้โห ดูภาพสิ ภาพ ไล่ภาพไป มันเป็นความน่าตื่นตาตื่นใจในเช้าวันนี้นะ
คือเลยต้องขึ้นป้ายกันอย่างนี้ค่ะว่างดทิ้งขยะงดทิ้งขยะจุดนั้นจุดนี้อันนี้เอาทิ้งไว้ริมถนนเลย
โอ้โห นี่ ผมพูดได้ไหม เดี๋ยวหาว่าไปยุ
ยังไงดีคะ
ไม่เอาไม่พูด
พูดเลย
จังหวัดข้างเคียงระวังนะ
พูดเลยค่ะ <laughs>
พี่เกรงว่าเดี๋ยวจะมีข่าวจังหวัดข้างเคียงออกมาโวยวาย
ว่าขยะจากนี้ไปอยู่จังหวัดข้างเคียง
ฮะ
คือน่าเห็นใจชาวบ้านขยะไม่มาเก็บนี่เรื่องใหญ่นะคะ ใช่ไหมในหมู่บ้านเราอ่ะเวลารถขยะไม่มาเรายังเดือดร้อนเลยค่ะ เรื่องใหญ่นะรถขยะไม่มาเก็บเนี่ย แล้วเก็บเราไปทิ้งที่อื่นคนอื่นก็เดือดร้อนต่อไปอีก
แล้วมีเสียงไหมคนเฝ้าขยะ ไม่ใช่เฝ้าให้อย่ามาทิ้ง
<laughs> คุณอย่างคุณป้าลำจวน
ขณะนี้ต้องมีการเฝ้าตามจุดต่างๆจัดเวรยามกันทีเดียว สาบานได้ใช่ไหมว่าที่นี่กำลังจะมีการเลือกตั้งสส
วันที่15กันยาค่ะ
ประเด็นมันท้าทายเกิดขึ้นทันที ไอ้บ่อขยะปิดทีมงานไปตรวจสอบมาซะหน่อยไอ้เอกชนปิดบ่อขยะเพื่ออะไรแล้วทำยังไง
เขาบอกวันหมดสัญญา30กันยาไอ้นี่ก็ยังไม่30กันยา
อ้าว ฮะ
ทำไมอ่ะ
ยังไง โอ้
ใครแก้ปัญหาได้นี่ได้ใจชาวบ้านเลยนะคะ
ไอ้ประเทศนี้มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆนะ เนี่ย ฮะ พูดไปเล่นไปนะ น้องเชื่อไหมอ่ะ ตอนแรกผมยังคิดว่าประชดเลย
มันมีจริงอ่ะ
ฮะ อุยตาย โอ้โห อ่ะท่านผู้ชม ใจเย็นๆพี่ยุทธโทรหาใครหน่อยไม่แล้ววันนี้พอสมควรแล้ว